สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่ค่ะ วันนี้เราจะพามาทำแจ่วปลาร้าค่ะ และนี่คือวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมี พริกสามสีค่ะ เป็นพริกชี้ฟ้า แล้วก็จะมีพริกกะเหรี่ยงค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมี กระเทียม หอมแดง แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ
เราจะเทน้ำมันใส่กระทะนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะนิดนึง
เราจะคั่วพริกนะคะ
ก่อนคั่วพริกเราก็เท น้ำมันใส่กระทะแล้วก็ นี่ค่ะ กระดาษถูๆออกไปนิดนึงเพราะเราไม่ได้ต้องการให้มัน
มันติดกระทะ
ไม่ เพื่อที่จะลดไม่ให้มันฉุนจนเกินไปแล้วก็พริกเราจะได้สุกสม่ำเสมอกันนะคะ
อ๋อเราจะต้องใช้น้ำมันค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำมันไป ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็ มันจะได้ไม่ฉุน
เอาเป็นวิธีคั่วพริกเพื่อไม่ให้พริกฉุน
แล้วมันก็จะได้แบบ จะได้สุกทั่วถึง
ต้องใช้น้ำมันนิดนึงน้ำมันทากระทะให้ทั่วค่ะ
ใช้น้ำมันนิดนึง วิธีนี้เอาไปใช้กับตอนที่เราคั่วพริกแห้งก็ได้นะคะแต่เวลาเราคั่วพริกแห้งเราก็ทำอย่างนี้แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง พริกเราก็จะได้ไม่ฉุน เราก็จะได้ไม่ จามนะคะ แล้วก็จะคั่วให้มันหอมเลย ไม่ต้องคั่วไฟแรงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนที่มันจะสุก
อันนี้เราคั่วไฟกลางใช่ไหมคะ
ก็ไฟกลาง หอมกระเทียมเราไม่ได้คั่วนะคะเราก็ไปอบเอาค่ะ
จริงๆเพื่อนๆก็คั่วก็ได้นะคะหรือว่า
แล้วแต่สะดวก
ย่างก็ได้ค่ะ
คั่วก็ได้ย่างก็ได้อบก็ได้เหมือนกัน
อบก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใครสะดวกก็ พริกของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวคั่วอีกสักนิดนึงก็ได้ที่แล้ว กลิ่นหอม <laughs> หอมฉุน ลดแล้วแต่มันก็ไม่ฉุนมากเท่าไหร่
ฉุนนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำมันมันก็จะฉุนมากเลยค่ะ
พริกน่ากินนะ พริกเหมือนลูกกวาดเลย
สีสันสวยงามมากเลยค่ะ
เหมือนลูกกวาดเหมือนสีลูกกวาด
สามสี ได้แล้วมั้งคะเนี่ย
สักนิดนึงก่อนให้มันหอมๆอีกให้มันได้กลิ่นไม่ไหม้นิดๆมันถึงจะเป็นแจ่ว หลังจากที่เราคั่วพริกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาคั่วมะเขือเทศนะคะ แต่มะเขือเทศเราก็จะใส่น้ำไปหน่อย ใส่น้ำไปนิดนึง เติมไปอีกหน่อยก็ได้ มะเขือเทศเรามันลูกใหญ่ก็เติมไปอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา โขลกกันเลยนะคะ โขลกแจ่วของเราเลย โอ้ดูสิพริก โขลกเข้าไป เลย แต่จริงๆแจ่วเราก็ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดหรอกค่ะ <laughs> ก็โขลกพอประมาณเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องโขลกละเอียดนะคะแจ่ว
ที่เวลาเราเอาข้าวเหนียวจิ้มจิ้มลงไปมันก็จะได้โดนบ้างเนาะ
ใช่ไหมบางคนเขาก็ชอบทานที่แบบมีตัวปลาร้าเป็นตอนๆ
ที่ใส่ปลาร้าเป็นตัวเหรอ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราโขลกมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปเลย ตามชอบใจ ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มาก ไม่ชอบก็ไม่ใส่ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ หอมกระเทียมลงไปเลยนะคะ หอมกระเทียมไปเลยที่เราอบไว้นะ เราใช้อบเอาวันนี้
หอมกระเทียมอบก็หอมเหมือนกันนะคะ
ปกติก็แจ่วกับปลานึ่งนี่ก็อร่อยเนาะ
ใช่อร่อยค่ะ
ปลานึ่งไก่นึ่งแต่วันนี้เรามีหมูทอดเราก็เลยทำแจ่ว
ปลานึ่งไก่นึ่ง
<laughs> จิ้มกับหมูทอด
เราไม่ได้ทำปลานะคะ
แล้ว ก็ผักเนาะผักลวกเยอะๆ
ผักลวก มาจ้ำกับข้าวเหนียวอร่อยค่ะ
จิ้มกับผักนึ่งผักลวกเยอะๆเนาะ
ค่ะ บางท่านก็ชอบทานแบบที่มีปลาร้าเป็น
ตัว
ตัวเป็นตอนๆเป็นตัวๆค่ะ
เป็นตัว เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศเลยมะเขือเทศที่เรา คั่วไว้เมื่อกี้ ย่างไว้ ย่างในกระทะ ประมาณนี้นะไม่ต้องละเอียดมากหรอก หลังจากที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่ปลาร้าลงไปเลย แจ่วปลาร้าของเราต้องขาดไม่ได้ก็คือปลาร้า ชอบปลาร้าเยอะก็ใส่เยอะ ชอบกลิ่นแรงก็ใส่เยอะนะคะ ชอบกลิ่นไม่แรงก็ใส่น้อยหน่อย
ชอบนัวๆก็ใส่เยอะๆค่ะปลาร้าค่ะ
นี่เราก็อยากจะได้กลิ่น ทะเลนิดนึงคือน้ำปลาเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาเป็นจี๊ดนึง
พอใส่ปลาร้าใส่น้ำปลา
มันจะได้
หอมเลยค่ะ
หอมๆนี่ค่ะเสร็จแล้วนะปลาร้าของเรานะ
น่าทาน
ไม่ใช่ปลาร้าแจ่วปลาร้าของเรานะ
แจ่วปลาร้าของเราค่ะ
เราจะสีสันน่ารับประทานมากเลยล้อมวงกินกันเยอะๆเนาะ
ใช่อร่อย
เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะเสร็จแล้ว
แจ่วปลาร้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทานกับหมูทอดแล้วก็กับผักลวกแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆมาทานกันเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวินนี่ ไดอารี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ